สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับผมอีกแล้ว อ้ายกอบพากิน มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ปิ้งไก่ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้องพุ้นนะ ปิ้งไก่อันใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็มีผักลวกครับ <coughs> มีแหนม มีแจ่วกะปิ มีกระเจี๊ยบ มีมะระ เพิ่นลวกแล้วล่ะ มีน้ำเต้า มีดอกกะหล่ำ มีหน่อไม้ต้ม มาพี่น้องแซ่บๆ กินข้าวนำกันครับ มา แจ่วกะปิพี่น้อง มีแหนมพร้อมเด้อ เอาส้มเนื้อนี่ล่ะ แหนมเนื้อนี่ล่ะ เอาก่อน เสียดายบ่มีบักพริกพี่น้อง แหนมก็ได้ ส้มเนื้อนำกันครับพี่น้อง พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน หน่อไม้ต้ม แจ่วกะปิ แซ่บๆ ครับ พี่น้อง ปิ้งไก่ตอนใหญ่ๆ มา กระเจี๊ยบพี่น้อง กับแจ่วกะปิ สุดยอดของความแซ่บพี่น้องเอ้ย ที่เด็ดก็อยู่หน่อไม้นี่ล่ะ โอ้ น่ะ แจ่วกะปิแซ่บๆ พี่น้อง เอาลงไปเบิ่ง คำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ผมเลือกไก่ย่างตัวนี้ สุดยอด ผมบอกเลย ที่เด็ดเลยเนี่ย โอ้ย หยังก่อนนี่ น้ำเต้าพี่น้อง แซ่บๆ เอาดิพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ดอกกะหล่ำพี่น้องเอ้ย ใส่กับแจ่วกะปิพี่น้อง เหมือนเดิม โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลากันไปเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเด้อ อยากให้เฮ็ดอีหยัง อยากให้กินอีหยัง คอมเมนต์มาครับพี่น้อง มื้อนี้ลากันไปแล้ว